มันมีอยู่วันหนึ่งเดินออกมาจากบริษัทแล้วหันกลับไปเนี่ยเราจะยังพยุงไหวไหมเราไม่อยากถึงวันที่ให้ลูกน้องออกยังยอมรับจุดนั้นไม่ได้ทุกอย่างวิ่งไวมากเลยแล้วก็ยังจะวิ่งไวไปอีกแค่ไหนในตอนนี้เนี่ยรู้แต่ว่าสิ่งนี้กำลังมาแต่พี่ยังมองไม่เห็นภาพนั้นซึ่งพี่กลัว จริยาแอนโฟเน่นะคะเป็นแม่ของลูกสามคนเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นผู้ผลิตสื่อทีวีละครปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นและอยากแก้ไขก็คือเรื่องของความกลัวจากโลกยุคใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง Digital Disruption ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคน Gen Baby Boomer นะคะในรุ่นของนกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมันยังเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความรวดเร็วฉับไวหรือนิ้วกดสั่งได้อย่างในทุกวันนี้ในโหมดของของคนทำงานมีความรู้สึกว่าทุกอย่างวิ่งไวมากเลยต้องคอยไล่เรียนรู้ไล่อัปเดตไล่ตามมันเหมือนจนแบบเราเราตามไม่ทันแล้วมันมันมีโหมดที่เราเหนื่อยที่จะตามแล้วก็เรียนรู้แล้วมีความรู้สึกว่าอืมเราเราคงยังเรียนรู้ไม่ทัน ซึ่งพี่กลัว แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่เราแบบเดินออกมาจากบริษัทแล้วหันกลับไปเนี่ยไปมองแล้วแบบเอ๊ะแล้ว เราจะยังพยุงไหวไหมเราไม่อยากถึงวันที่จะต้องให้ให้ลูกน้องออก ยังยังยอมรับจุดนั้นไม่ได้ มันมันเคยไปถึงวันที่กลัว แล้วก็กลางคืนผวาตื่นตลอดเวลาจนจนไม่ไหวแล้วเกลียดตัวเองมากเลยว่าเป็นอะไรมีความรู้สึกว่าเรางี่เง่า คุณแม่ขาธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะพี่นกเชิญนั่งเลยเจ้าค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ขออนุญาตเล่าปัญหานะคะในเรื่องความกลัวของนกอะค่ะกลัวกับโลกยุคใหม่กับ Digital Disruption ที่เกิดขึ้นมันทำให้คาดการณ์หรือประเมินไม่ถูกว่าเราจะเจอกับอะไรหรือจะยังรักษาบริษัทได้ ไว้นานแค่ไหนก็เลยจะมาเรียนปรึกษาคุณแม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีกิจกรรมจะชวนพี่นกไป ทดลองทำดูค่ะ ว่าธรรมะ จะช่วยแก้ปัญหา ขจัดความกลัวในใจของพี่นกได้ไหม ในกิจกรรมท้าทายธรรมกันเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปท้าทายธรรมเราจะต้องไปเตรียมจิตกันก่อน พี่นกพร้อมไหม
พร้อมเจ้าค่ะ
พี่นกคะวันนี้จะชวนพี่นกมาท้าทายธรรมอย่างที่เราได้พูดเอาไว้แล้วเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะอธิบายกติกาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของเป็นผลไม้ที่อยู่อยู่ในถาดคำถามก็คือว่าไอ้สิ่งที่เราหยิบมาเนี่ยเราคิดว่าข้างในมันเป็นยังไง
อืม ไม่แน่ใจ
พี่นกไม่แน่ใจใช่ไหมคะวันนี้จะมีตัวช่วยค่ะ
ค่ะ อืม
นี่จะช่วยให้พี่นกเนี่ยแก้ปัญหาความกลัวที่พี่นกกลัวก็คือ เอ ไอ มันคือ ChatGPT ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำภาพทางความคิดที่อธิบายไม่ถูกเนี่ยออกมาเป็นรูปภาพหรือเป็นรูปธรรมค่ะ
<chuckles> อืม ค่ะ คุณแม่ ลองเลยนะคะ นี่นะคะ
สื่อสารได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ
สวัสดีทักทายคุณเอ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
ไอ
คุณเอไอค่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ
เอ่อ คุณชื่ออะไรอะคะ
ฉันคือ ChatGPT ปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดย OpenAI
แล้ว แล้วคุณเอไอทานอะไรหรือยังคะ อาหาร
เอ่อเพราะผมเป็น เอ ไอ ครับเลยเลยไม่ต้องกินข้าวเหมือนมนุษย์ครับ
อุ๊ย ตาย <chuckles> คงไม่ถาม <chuckles> ค่ะ อยากให้ช่วยเหลือเรื่องการวาดรูปนิดหนึ่งค่ะ
ยินดีครับคุณอยากให้ผมช่วยวาดรูปอะไรให้ครับ
ค่ะ คืออยากให้ช่วยวาดรูปผลไม้ชนิดหนึ่งซึ่งนกไม่รู้จักนะคะ เอ่อ อยากรู้ว่าภายในลักษณะของผลไม้ชนิดเนี้ยมันจะเป็นยังไง ภายนอกทรง ทรงเหมือนเขาเรียกว่าน้ำเต้าหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ สี สีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนๆ เหมือนจะมีเม็ดเยอะๆ ถ้าเป็นลักษณะนั้น ไม่ ไม่แน่ใจว่าภายในเป็นยังไง อยากให้ช่วยวาดรูปให้หน่อยค่ะ
นี่คือภาพของผลไม้ที่คุณนกบรรยายครับ ดูแล้วตรงที่คุณนกคิดไว้ไหมครับ
อืม จริงๆก็มีความ มีความใกล้อยู่นะคะ จากรูปทรงกับจากที่นกคาดเดาไป
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วข้างในอันเนี้ยมันเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวพี่นกจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเดี๋ยวเราจะผ่า
เจ้าค่ะ
ชนิดนี้
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ <chuckles>
คุณยายจ๋าสอนว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นถ้าเมื่อไหร่เรากลัวเราไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันเราก็ไม่เรียนรู้กับสิ่งนั้นโลกเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่โลกเป็นแหละโลกมันเปลี่ยนแปลงเสมอแต่เราจงอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลกให้มีปัจจุบันอย่างมีสติเมื่อเรามีสติเราจะไม่กลัวกล้าหาญที่จะเรียนรู้กล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเราก็จะมีความสุขอยู่กับการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับโลกอย่างเข้าใจมัน
เจ้าค่ะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ <chuckles> กิจกรรมมองนอกดูในเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยๆเราประจักษ์กับตัวเราเองว่าในสิ่งที่เรากลัวนั้นนะเราคิดปรุงแต่งมากมายเลยแต่ถ้าถ้าตอนเนี้ยอย่าไปกลัวกล้าดีกว่า กล้าเผชิญดีกว่า เราได้ย้ำชัดเจนวันนี้แล้วว่าเราปรุงแต่งเยอะมากมายจริงๆซึ่งสิ่งนี้นกจะเอากลับไปใช้กับการทำงานและชีวิตประจำวันทั้งหมดเกิดขึ้นจากข้างใน
ความกลัวเหมือนเราหลับตาอยู่กับความมืด เราคิดว่าในความมืดมีอะไร เราก็กลัวสิ่งที่เราคิด เธอจงลืมตาไว้ไม่ว่าโลกจะมืดขนาดไหน ขอให้มีตาแห่งปัญญา มองความมืด อย่างคนที่เห็นว่าในความมืดไม่มีอะไร ถ้าความมืดไม่มีอะไร ความมืดไม่ได้น่ากลัว เพราะฉะนั้นมองชีวิตอย่างที่มันเป็น